ใน EP นี้นะคะมาดูการบวกเศษส่วน หลักในการบวกเศษส่วนนะคะอันดับแรกเลยเราจะพิจารณาที่ตัวส่วนก่อนนะคะ ถ้าตัวส่วนเท่ากัน เราถึงจะนำตัวเศษมาบวกกันได้ แต่ถ้าตัวส่วนยังไม่เท่ากัน เราจะทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อน แล้วค่อยจับตัวเศษมารวมกันนะคะ ดูที่ตัวอย่างที่ 1 ค่ะ เศษ1ส่วน2บวกเศษ2ส่วน3ในข้อนี้เราจะเห็นว่าเศษ1ส่วน2บวกเศษ2ส่วน3ตัวส่วนยังไม่เท่ากันนะคะ ตัวแรกตัวส่วนเป็น2ตัวที่2ตัวส่วนเป็น3เราจะทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อน โดยการหาคอรนอของ2และ3ค่ะ ซึ่งคอรนอของ2และ3ก็คือ6ค่ะ เมื่อเราได้คอรนอของ2และ3เรียบร้อยแล้ว เราก็หาว่าเศษ1ส่วน2คูณอะไรตัวส่วนถึงจะเป็น6ปรากฏว่าเศษ1ส่วน2เมื่อ2คูณ3จะได้เป็น6นะคะแต่เมื่อเราคูณข้างล่างก็ต้องคูณข้างบนด้วย เพราะถ้าเราไม่คูณด้วยจำนวนที่เท่ากัน เศษส่วนจะเป็นเศษส่วนที่ไม่เท่ากันนะคะ ค่าของเศษส่วนจะเปลี่ยนไป จากนั้นเครื่องหมายบวกเราใส่ไว้เหมือนเดิมค่ะ มาดูที่2ส่วน3ทำยังไง ตัวส่วนถึงจะเป็น6ได้ ปรากฏว่าจะต้องคูณ2ค่ะ เมื่อคูณ2ด้านล่างก็ต้องคูณ2ข้างบนด้วยนะคะ ถึงจะกลายเป็นเศษส่วนที่เท่ากัน หลังจากนั้นเราจะเห็นว่ามันสามารถที่จะคูณกันได้1คูณ3ได้3 2คูณ3กลายเป็น6เครื่องหมายบวกใส่ไว้เหมือนเดิม2คูณ2เป็น4 3คูณ2กลายเป็น6ตอนนี้เราจะเห็นว่าตัวส่วนเท่ากันแล้ว เมื่อตัวส่วนเท่ากันเราสามารถยุบตัวส่วนให้เหลือตัวเดียวได้ จากนั้นเศษที่อยู่ด้านบนเรานำมาบวกกันให้เรียบร้อย ซึ่ง3บวก4จะเท่ากับ7กลายเป็นเศษ7ส่วน6แต่เศษ7ส่วน6มันคือเศษเกิน ซึ่งเศษเกินสามารถทำให้อยู่ในรูปของจำนวนคละได้ นะคะทำให้อยู่ในรูปของจำนวนคละ เราจะจัดการเขียนส่วนก่อน 6 คูณอะไรได้ใกล้เคียงกับ 7 มากที่สุด ปรากฏว่าเป็น 6 คูณ 1 ใส่ 1 แทนจำนวนเต็มที่อยู่ด้านหน้า 6 คูณ 1 ได้ 6 นับไปอีกเท่าไหร่ถึงจะเป็น 7 ปรากฏว่านับอีก 1 ใส่ 1 ไปให้เป็นเศษนะคะนี่คือคำตอบค่ะ ตอบ 1 เศษ 1 ส่วน 6